จะไปให้เห็นกับสองตาของตัวเอง
เห็นอะไร
กับงานใหญ่ประจำปีประจำจังหวัดที่สุโขทัยงานลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟ
ครับ
เมื่อวานนะจัดขึ้นเป็นวันแรกแล้วเขาจัดต่อเนื่องกันแบบโอ้โห10 วันน่ะคุณผู้ชม ดอมเอ้ยนี่แหละต้องมีที่พวกเราจะต้องไป
เขาบวงสรวงงานแล้วนี่
ใช่พี่เบิร์ดดูบรรยากาศกันก่อนละกันค่ะวันแรกของงานลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟเนี่ยจังหวัดเขาก็บวงสรวงพ่อขุนรามคำแหงมหาราชพระและบุรพกษัตริย์สุโขทัยทุกพระองค์นะคะที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยอันนี้ก็เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนก็มีทั้งพิธีพราหมณ์มีการรำบวงสรวงแบบนี้มีระบำสุโขทัยรวมถึงสวดสรพัญญะเพื่อรำลึกถึงพุทธคุณนั่นเองนะคะ
จากนั้นนะครับก็มีพิธีเปิดงานครับมี ขบวนแห่นะครับ ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสำหรับผู้ชนะเลิศการประกวดกระทงเล็กกระทงใหญ่นะครับ พนมหมากนะแล้วก็พนมดอกไม้แล้วก็โคมชักโคมแขวนและขบวนแห่ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตท้องถิ่นงานลอยกระทงจะจัดนะครับ10 วัน 10 คืน
โอ้โห
เริ่ม 8 นะครับถึง 17 พฤศจิกายนนะครับปีนี้จัดเป็นปีที่ 48 แล้วนะครับจัดมาตั้งแต่ตอนผมอายุ 2 ขวบครับ2520 ฮะ
อยากไปให้เห็นกับตาจริงๆ
ครับ
วันก่อนใช่ไหมที่ยกมาจากสุโขทัย
ใช่
มาถึงสตูดิโอของเรา
สวยสวยเนี่ย
หมายถึงขบวน
นะและกลับมาอีกครั้งคุณผู้ชมฮะสำหรับข่าวเช้าหัวเขียวสัญจรไปเจอพวกเราแน่ที่สุโขทัยครับอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนี่แหละที่เราจะไปกันจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศงานวันลอยกระทงสวยงามตระการตาเชียวละคุณผู้ชมก็มาเจอกับพวกเราได้ตั้งแต่ 14 พฤศจิกายนวันพฤหัสบดีนะเราจะไปที่ตลาดแลกเบี้ยครับ ตลาดแลกเบี้ยเราจะไปทำกิจกรรมไปเดินขบวนไปทักทายไปกอดไปถ่ายเซลฟี่กันตั้งแต่ 5 โมงเย็นเลย
เฮ้ยจุดตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์แบบมากๆเลยนะ
พี่จะนั่งอยู่ตรงนี้นะหน้าเวทีนี้ไม่ไปไหน
พี่ไม่เดินขบวนทูพี่ห้ามกินแรงเด็ดขาด
อะไรนะ
ห้ามกินแรงเด็ดขาดเราต้องไปเดินมอบความสุขให้ด้วยกัน
อ๋อเหรอ
เฮ้ยแล้วถ้าเกิดไปแบบนี้น้องแข็งอยากแต่งชุดไทยอ่ะอยากแบบให้เปลี่ยน feel แบบอ่านข่าว
เธอไม่ต้องเอาไป ที่นู่นเขามีให้เช่าแล้วราคาเนี่ยไม่ได้แพง
ชวนคุณผู้ชมด้วยนะมาเที่ยวงานแบบนี้เนี่ยใส่ชุดไทยแล้วก็มาถ่ายรูปกับพวกเราได้เหมือนกัน
นี่ร้านนี้เดี๋ยวพี่จะไปน่ะเมื่อกี้
เขาขายอะไร
เมื่อกี้ขายอะไร
ไม่ภาพมันเร็วภาพมันเร็วเราก็ต้องไปนะครับนี่แหละครับส่วนวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับมารับชมนะครับนี่ตรงนี้เลยเนี่ยที่ทีมงานเราไปดูพื้นที่เนี่ยตรงนี้เลยนะครับ ตี 5:30 ถึง 8:30 นะครับนี่คือในวัดมหาธาตุอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยแล้วมาเจอกันนะครับนี่ฮะโอ้ยร้านเมื่อกี้เลย
ครับสรุปขายอะไร
อะไรนะภาพมันเร็วเดี๋ยวกลับไปดูอีกทีว่าขายอะไร
เห็นขบวนหน่อยก็บอกว่าสวยเห็นแม่ค้าหน่อยก็
กลับมานะพี่จะรำให้สวยขึ้นเดี๋ยวพี่จะไปเรียนรำ